เคล็ดลับที่ทำให้ชีวิตครอบครัวราบรื่นและมีความสุข เดี๋ยวตามผมไปดูครับ เคล็ดลับอย่างแรกก็คือนี่ครับกรอกน้ำ <laughs> เมื่อเรากลับมาจากเลี้ยงวัวนะครับ ก็มาช่วยกรอกน้ำนะครับ อันนี้เป็นเคล็ดลับจริงๆนะครับ แล้วก็ถาม ถามถามพูดคุยกันครับ ถามข่าวนะครับ มีลูกค้าเยอะไหมทำอะไรบ้างนะครับ นี่ก็คือกรอกน้ำอันนี้เป็นเคล็ดลับจริง ๆ เลยนะครับ ผมเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้สร้างภาพไม่ได้โม้ไม่ได้เสแสร้งนะ ผมก็จะทำแบบนี้เป็นประจำนะครับ ทุกวันนะครับ เกือบทุกวัน นี่พูดคุยถามไถ่นี่หลังจากนั้นก็นำขยะไปทิ้งนะครับ นี่เคล็ดลับข้อที่สองกับข้าวอันไหนที่ทำง่ายๆแล้วก็ทำเองได้นะครับ แล้วก็ทำได้ เคล็ดลับข้อข้อต่อไปก็คือเนี่ยอย่าลืมถ่ายคลิปเรียวให้เมียนะครับ <laughs> อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญเนี่ยนี่ต้องถ่ายต้องถ่ายให้สวยด้วยนะ อ่า ถ่ายคลิปเรียวให้เมียด้วย อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า และนี่ที่สำคัญก็คือล้างจานนะครับ ล้างจานช่วยนะครับในบางครั้งนะครับ นี่แหละครับคือเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่ครับ รับรองนะครับ ราบรื่นและมีความสุขครับผม วันนี้จากใจอาเซนฟาร์มสวัสดีครับ